อ๋อขาหน้าได้ เอาเนี้ยคุมแล้วก็จับตรงนี้เอาเนี้ยคุม
มาช่วยน้องหมาฮะนี่
จะกัดไหมแต่เหม็นปุยๆอ่ะ
คุณปุ้ยใส่แล้ว
มันนั่นพี่ว่าน่าจะเชื่องนะ
ไม่กัดแต่เอาคุม
จับเลยฮึบ
เอาเชือก
อ๋อ
อุ้มเลย
มียากัด
ระวังหลัง
โอ้สุดยอด
อุ้ยแสดงว่าโดนขา
เออ มันเจ็บหรือเปล่า
ทำไงอ่ะ
มันร้องดังแล้วเนี่ย
ทำไงเนาะ
ต้องเอาไปไว้ข้างทางไหม
ต้องไปไว้ทางนี้ปะ
เออตรงนี้ก็ยังดีอ่ะ ข้างถังขยะก็ได้อย่างน้อยก็มีคนเห็นเวลาเขามาทิ้งขยะ
ช่วยนะเฮ้ยเราตรงนี้ดีกว่า
เออ
เฮ้ยระวังกลัวมันตกใจมันเจ็บ กลัวมันตกใจมันกัดเอง อย่ากัดเด้อเขาดูช่วย
เอออย่ากัดนะเขามาช่วยนะ มาเจอน้องหมาเจ็บครับอยู่ตรงอะไรนะเส้น
เฮ้ยเดี๋ยว
บิ๊กซีโรบินสัน ระวังมันตกนะ
มันจะเดี๋ยวมันเจ็บ
คุณไม่ได้เหม็นเลยวะ
อย่าเหม็นว่ะ
เอามาจากไหน
นั่นไง
เออมันต้อง
เอ้ยช่วยกันหน่อยโอ้ นี่ฮะ เห็นนอนอยู่ข้างทางครับสงสารน้องครับ ไปเลยไม่มีแล้ว
ไอ้แต่คนหมาตัวเขา
เส้นโรบินสันสุรินทร์นะครับ ช่วยมาไว้ที่ปลอดภัยนะครับใครเห็นมารักษาต่อได้ครับผม
ข้างถังขยะอ่ะ
เออตรงนั้นแหละ นี่
มีน้ำไหมอ่ะ
หายเจ็บแล้ว
ข้างในรถมีน้ำไหม
เอาน้ำมากิน
ไม่มี ไม่มีเลยพี่ อยากได้น้ำล้างมือมันเหม็นมือมากเลย
นี่ครับเจอน้องหมาเส้น โรบินสันบุรีรัมย์นะ ไปเทศบาลอีสาน
กุญแจรถล่ะ
นั่งอยู่เฉยๆ
กล้วยนี่
ใครสนใจเอาไปเลี้ยงต่อได้ครับเนี่ย เอาไปดูแลได้สวยอยู่นะนี่
สวยสวย มันเหมือนไม่ใช่หมาบ้าน
แต่มันผอมอ่ะ ไม่ใช่น่าจะขาลีบมานาน <laughs> ไปนะครับฝากด้วยนะฮะ